นี่คือทางเดินลงมาที่พัก นี่คือเต็นท์ที่นอนเมื่อคืน อันนั้นเป็น ศาลาไว้นั่ง เรามาดูภายในเต็นท์กัน นี่ภายในเต็นท์ นี่ธรรมชาติวิวธรรมชาติที่เห็น ไปดูห้องน้ำ นี่อ่างล้างหน้าแปรงฟัน นี่ห้องส้วม นี่ห้องอาบน้ำ นั่นก็เป็นอีกหลังหนึ่ง บ๊ายบาย